อี พี เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ศาลพิพากษาว่าจำเลยเป็นปลัดอำเภอ ได้รับคำสั่งจากนายอำเภอโดยชอบให้จัด จัดทำตั๋วพิมพ์รูปพรรณสัตว์ให้ราษฎร ซึ่งก็ได้จัดทำให้โดยชอบด้วยตำแหน่งหน้าที่ แต่ทำชอบไม่ตลอด โดยในระหว่างนั้น ได้เรียกเงินเกินอัตราที่กำหนดไว้ตามกฎหมายจากราษฎรที่นำโคกระบือมาทำตั๋วพิมพ์รูปพรรณ เพื่อประโยชน์ตนเสีย โดยไม่ปรากฏว่า ได้ข่มขืนใจ หรือจูงใจราษฎรเหล่านั้น แต่อย่างใด ทั้งไม่ปรากฏว่า เป็นการเรียกเงินเพื่อกระทำการไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่ง เช่นนี้ ไม่เป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด และ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต่ผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกสามแปดทับสองพันห้าร้อยแปด อัยการจังหวัดร้อยเอ็ดโจทก์ ในทอทหารกับพวกจำเลย โจทก์ฟ้องว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นปลัดอำเภอ ได้รับมอบหมายจากนายอำเภอ ให้ไปทำตั๋วพิมพ์รูปพรรณสัตว์พาหนะ จำเลยที่สองเป็นกำนัน มีหน้าที่ช่วยเหลือจำเลยที่หนึ่ง ได้ร่วมกัน ทำตั๋วพิมพ์รูปพรรณ และเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากราษฎร ในรายตัวโคกระบือตัวละห้าบาท ซึ่งตามกฎหมาย เก็บได้ตัวละเจ็ดสิบห้าสตางค์ แล้วเอาเงินที่เก็บกิน เก็บเกินเป็นประโยชน์ส่วนตัวเสีย ขอให้ลงโทษ จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ ว่าจำเลยที่หนึ่งผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จำคุกห้าปี นอกนั้นยืน จำเลยที่หนึ่งฎีกา ศาลฎีกาเห็นว่า จำเลยที่หนึ่งเป็นปลัดอำเภอได้รับคำสั่งจากนายอำเภอโดยชอบให้ไปจัดทำตั๋วพิมพ์รูปพรรณสัตว์พาหนะให้ราษฎร ซึ่งจำเลยที่หนึ่งก็ได้ไปจัดทำให้โดยชอบด้วยตำแหน่งหน้าที่แต่ทำชอบไม่ตลอด โดยระหว่างนั้น ได้เรียกเงินเกินอัตราที่กำหนดไว้ตามกฎหมายจากราษฎร ที่นำโคกระบือมาทำตั๋วพิมพ์รูปพรรณเพื่อประโยชน์ตนเสีย แต่ทางพิจารณาไม่ปรากฏว่า จำเลยได้กระทำโดยข่มขืนใจ หรือจูงใจราษฎร จึงไม่ครบองค์ประกอบความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด และไม่ปรากฏตามฟ้องว่าการที่จำเลยเรียกเงินเกินนั้นเพื่อที่จำเลย กระทำการหรือไม่กระทำการอย่างไรในตำแหน่ง จึงลงโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ไม่ได้ เมื่อฟังได้เพียงว่า จำเลยจัดทำตั๋วพิมพ์รูปพรรณให้ราษฎร และเรียกเงินเกินอัตราเพื่อประโยชน์ตนเสีย จึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เป็นผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พิพากษาแก้ว่า จำเลยที่หนึ่งผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จำคุกจำเลยที่หนึ่ง สองปี นอกนั้นยืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ ข่มขืนใจ หรือจูงใจ เพื่อให้บุคคลใดมอบให้หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ตนเองหรือผู้อื่น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท หรือประหารชีวิต ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับ หรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่ง ไม่ว่าการนั้น จะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท หรือประหารชีวิต ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือ ทั้งจำทั้งปรับ